อุ้ย
ดีอยู่เด้เนาะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยคืออยู่เด้นี่ครับ
อุ้ยอ่ะอ่ะอ่ะป้า
อ๋อ
อุ้ยพ่อกิ๊ก
ตุ่มโยดครับหลังนี่
หลังนี่บ่คาดฝันเนาะ หมานอีกแล้วจ้าตุ่มโยดอยู่จ้า
งามครับ ปลากันหน่อยต้องอู้นั่นนั่นนั่น
ป้า
โอ้
ไอ้พ่อนะพี่น้อง
ตุ่มโยดหลังนี่ครับนี่ครับ
นึกว่าสิบ่มีป่านนี่เนาะ
ปลาใส่งามๆแม่นครับ
ก็ยังมี สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่ยี่สิบหน่อยเนาะ
ยี่สิบ
ยี่สิบกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับผ้าลงหอยคือเก่าละค่ะมาหาใส่ตุ่มปลาคือเก่าหน่อยเนาะ
แม่นครับ
อากาศร้อนแห้งพี่น้องใส่ตุ่มห่อกระเหลวจ้า ใส่ไว้และล่ะเอาไว้ถ้าลุ่นกันตอนยามเนาะ
แม่นครับผมมื้อนี้ก็มาพิกัดป่าหนองเม็กคือเก่าครับผมลำห้วยบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผม
จ้า ก็มาล่ำหอยกับบ่ไก่บานแห้งเนาะจ้าเพราะว่ามื้อนี้แม่กิ๊กก็สิไป ส่งของให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้า
แม่นครับผม
เมื่อวานแม่กิ๊กไปส่งบ่ทันค่ะไปที่นี่เขาปิดก่อน <laughs> ก็รอลุ้นรอชมกันจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมันหยังแน่จ้าไปกันจ้า
ไปครับผม อ่าได้เวลายามตุ่มแล้วครับผม มาลุ้นกับแม่กิ๊กเบิ่งครับสิหมานบ่
เดี๋ยวคนมาเนาะเนาะมื้อนี้ ไปจ้า หลังแรกค่ะ
หลังแรกแหกหมาน <laughs> น้ำบ่ค่อยหลายปานใดเด้อครับมาใส่
คือมิดเถอะพี่น้อง
ใช่ยาบ่ นี่เสียงหยัง โอ้งามอยู่ตัวละครับ
โอ้ มีอยู่อ่านมีอยู่พอได้มกอยู่จ้าปลาซิวจ้า
บ่ซิวเขาเนาะเนาะ
จ้ากับ แมงขี้เต่า
เอาล้างห้ามออกเมื่อกี้ เป็นจังได โอ้ยตัวงามอยู่ตัวครับผม
ซิวกับปลาขาวแมงขี้เต่าจ้ะ อันนี้จ้ะ ทุกคนละฟังกับพอกิ๊กเนาะ
เอาดีๆ
เมื่อกี้ใจขอน ว้าว
จะไหนมีบ่ เอ้ามีอยู่ครับ
นี่จ้ะปลาซิว คืออ่านไม่ใช่สิ อยู่กับบ่หลายเนาะมันลดมาเรื่อย
ใส่มุกเนาะนี่เนาะ
ไป
ใส่ปลาจอม
ใส่หลอดตุ่ม ใส่หลอดตุ่มนี่นี่ค่ะเหลือจากหลอดตุ่มนี่นี่เพิ่น
อืม
ฮะ
เอางามอยู่ดอก
ใช้กินฟรี เอาเล็กเลย
ดึกดักบ่ โอ้
น้ำเหลือ
โอ้ย
มีอยู่บ่หลาย บ่หลาย ประตูงาม
เพราะว่ามื้อนี้ไปไกลใส่ไกลบ่ได้ครับผมเพราะว่าจะได้รีบกลับเมื่อ ส่งของครับผม เดี๋ยวสิบ่ทันไปรษณีย์อีกครับ
เมื่อวานผ่าน
ปิดไว้ไม่คิด เอาไม่คิดเอาเอาเอาดีๆกระติกไปตั้งไว้พุ่นละ คือจังสีติ่งๆแบบนึงเด้ทางนี้ แม่น
อ๋อ
ติ่งดึกๆดักๆ เป็นจังได นั่นนั่นอุ้ยปลากังใหญ่ครับผม
โอ้ หลังนี่คือจ้าหลังนี่คือ ปลากังหลายโตจ้า
ปลากังหลายตัวเนาะ
ปลาขาว แม่นจ้ะ
นี่ครับผม
ปลาขาวก็มี หลังนี่คือจ้ะ
ปลากังตัวงามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยนะครับผม
กังกับปลาขาวปลาซิวขาว
อ่าปลา ปลาเริ่มมาแน่แล้วครับผมปลากัง
องขาดก็มี ตุ่มขาดอีกแล้วนี่ซ่อม ตั้งเห็นปลาเลยอ่ะ
เห็นปลาป่ะ
เห็นปลาแต่บ่ฮู้ว่ามีหลายปานใด
เอาลุ้นมึงครับคันเห็นปลาก็ต้องมีแน่ละ
บังอยู่บ่อ่ะ
บ่บังปานใด ไปไหนโอ้ป่ลากังตัวงามเนาะ
นั น ว่าแล้วเห็นปลา
คุณครับ ปลากัง
ตุ่มเฮาบ่ได้ใส่จมเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
น้ำบ่หลายจ้ะ
ปลากังตัวงามเลย
งามอยู่จ้ะ
นั่น เป็นน้องๆแดงๆให้เบิ่งแล้วครับอันนี้ปลากัง
เริ่มสิได้หมกแล้วอ้าย
ปลากระตัวงามอย่างนี้เนาะปลาซิวเนาะ
จ้ะ
แต่บ่จวดจัดแห้งปานใดครับผม
สะสมสะสมจ้ะ
มีเครื่องเคลื่อนไหวบ่
นิดนึง
ก็ยังเห็นติ่งงบยิบงบยิบอยู่
น้ำติงนิดนึงจ้ะ
ดุนใด โอ้
โอ้มีป่าอยู่ได้หลายปลาซิว
ตัวงามอยู่เนาะ
จ้า
เต็มอยู่ครับผม
ล้างห้ำกันเด้อ ห้ำบ่เบิด นี่จ้า
นี่เนาะ ตัวงามอยู่ครับปลา
อ่า
หางบัวหลายแห้ง
จ้ะ
แต่ก็หลายหลังอยู่ดอกครับ
มีความเคลื่อนไหวในตุ่มอะไรแล้ว
แม่นบ่ ใช้ใช้เบิ้ง
แม่ อ่ะ
โอ้มีความเคลื่อนไหวในเล็กน้อยครับผม
แม่แต่คือจะเห็นปลานะไอ้ นั่นนั่น
โอ้นั่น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 
นั
โอ่
น้
ตัวงามตัวนี้ครับปลาซิวเขา
นี่จ้ะปลาซิวเขาอุ้ยงามเลยตัวละ
ปลาขาว
จ้ะใสสวย กุ้งก็มี จ้ะ ใสงามงาม
อู้ตัวงามเนาะ
จ้า
พิษแต่บ่หลายปานใดครับ
น้ำน้อยก็
แต่ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับมื้อนี้
น่า ตัวงามเลยปลาซิวเขา
โอ้นะครับ
น้ำน้อยก็สมควรจ้ะ
น้ำหน่อยก็ปลาเริ่มหน่อยแล้วครับ <laughs> เป็นยังไง
แค่บ่เห็นอะ
เนี่ยบ่เห็น
จ้ะ
<laughs> หลุดตอนยุกแล้วเนาะ
ว่ามีอยู่หรอ อ่ามีอยู่จ้ามีอยู่มีอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้หลายเติบอยู่ครับ คุณครับผม
หลายอยู่จ้ะ ถือว่าหลายจ้ะ ตัวนี้ก็ถือว่าเพิ่นเขาอยู่เนาะเนาะ
แม่นครับหลายอยู่
หลายเติบอยู่จ้ะพ่อมกหน่อยหน่อยเนาะจ้ะ
รวมกันเดี๋ยวก็ได้ไปเรื่อยๆครับผมสะสมไป งามตัวงามครับ
ไม่คิดว่ามีความเคลื่อนไหวในตุ่มมันบ่แม่นบ่ค่ะ
เป็นจริงๆอยู่ด้วยแหละไม่กิ๊ก
แม่นเนาะ เดี๋ยวกันเด้อ
เพราะว่าน้ำเพิ่นเลิกฝั่งหนึ่งเนาะ
จ้ะ ใส่บ่ได้ตรงเอียงๆ
โอ้โหโอ้ย
อู
อุ้ยปลากางใหญ่ครับนะ
้ อุ้ย แม่นอีหลีมีความเคลื่อนไหวในตุ่มจริงเล็กๆๆอยู่หน่อยเนาะ
เหลืองหุยเลยเนาะตัวนี้เนาะ
จ้า โอ้ย
ใช้ปลากางตัวนี้
หลังนี้ปลากั้งใหญ่จ้า ปลากั้งขึ้นเทพ
เห็ดแดงเลยเนาะเพิ่น
จ้า ปลากั้งก็ใหญ่ปลาซิวก็งามปลาขาวก็สวยอุ้ยปลาซิวเขาตัวนี้ไอ้
อืม อย่างปลากางนอกคุณดูเลยครับ
จ้า นั่งนี่เด้อนั่นนี่นี่จังตีนด้วยจ้ะ ลูกควายจังตี
โอ้โห <laughs> โดดกบด้วยนะลงน้ำบึ้มโดด ขันผาด
นี่จังตีติงติง
เอ้า เป็นจริงๆอยู่เนาะ
อุ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
ปลายาว
ถือเอียนครับผมเอียนตัวใหญ่ๆครับ
ปลายาวไม่คิดว่าอยู่คือคิดจริงๆอยู่ตุ
ตัวบักยาวเลยครับผม
จ้า
ปลาไหล ถึงปลาซิวเขาเนาะ อืม
อันนี้ได้หน่อย
จ้า
ตัวใหญ่ซ้ำ อยู่ดูมันนั่นอยู่บ่
ซ้ำกัน
มันเขาใส่กุ้ง
แม่นแม่นซ้ำกันเลย
ใส่ล่ะ
แบบซีบตัวเมื่อกี้
ใส่ แบบซี่บ่อ้าย
จ้า
โอ้ยจะบ่มีกี่ขาหมอ
เทบ่ได้เนาะ
คุ้มดึง ปวด
<laughs> แบบซีบนี่ต้องได้จกออกครับผม
คุ้มดึงคุ้มดึงอยู่บ่
อุ้ยเพิ่นเห็นหางเพิ่นปลาไหลด้วย
ตัวใหญ่ๆ
น่าโอ้ ทั้งปลาไหลทั้ง
กุ้งฝอยก็มี
กุ้งฝอยก็มีเนาะ
ปลาซิวเขาก็มี จ้ะดักกลางคืนสิบ่ได้บ่กุ้งฝอย
อืมเอาใส่ทั้งเอียน <laughs> ดึกดักบ่
โอ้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 
โอ้ อุ้ยปลาตัวงามตัวครับ
นี่จ้าสวยๆเลยปลาซิวปลาขาว ปลากังก็มีจ้ะ
ผู้นี้ล้างอยู่ข้างกันไปหันเอาล้างนี่ก่อนครับผม
จ้ะแล้วก็จะเอา
ปลาตัวงามเนาะ
จ้ะ
ห่างอยู่ห่างตัวงามด้วยครับ
งาม
อืมปลาไหลหรือลืมเลย
อืม
หลังนี่ใส่บ่ไกลกันครับผม เพราะมันเป็นสองว่างข้างกัน
เห็นเห็นเห็นปลานะ
เห็นบ่
เห็น เห็นตัวปลา
เห็นตัวปลาก็มีสิทธิ์ครับ
แต่ก็ว่าได้หลายแห่งนะจ๊ะแต่ก็
อุ้ยอุ้ย
มีตัวปลานะจ๊ะ
โอ้ยตัวงามตัวนี่เมื่อกี้
คุณนะ งามอยู่ไอ้งามอยู่
งามอยู่ครับผม
ดินอยู่จ้ะดินสดๆให้แน่อยู่จ้ะ
มื้อนี้ บ่สวดแต่ตัวงามครับ
จ้ะ ถือว่ามันอยู่ดอกไอ้ซ้ำ
เนาะ
จ้ะน่ะ
นะครับอุ้ยขาวจนพูนเลยครับ
ตัวสวยๆ จ้ะ ทางนี้เป็นจังไดอ้าย
บ่รู้แหละต้องยกขึ้นเบิ่งพอน้ำเพิ่นขุ่นจักหน่อยบ่เห็นปลาเลย น้ำนิ่งไหลลึก นั่นปลากังใหญ่
ปลาช่อนกั้งหนึ่งตัว
พูนครับเหลืองโอยหุยเด้อครับพุ่น
เนาะโดดดองๆเลยจ้ะ
เอ้ยตัวงามอยู่ครับ
ยังดี มีแต้มให้นับอยู่ ได้เต็มอยู่จ้ะได้เต็มอยู่ <laughs> บ่ได้ยกฟ้าวเนาะไอ้เนาะ
อืม แม่นครับ
ปลาซิวก็มีแหน่อยู่เด้สองสามตัว ปลากังก็ตัวงามจ้ะ น้ำ
นั่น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 
<laughs> นั
นั่นนั่นนั่น่ปิดปิดปิด
น ปลาซิวออกก่อน บ่ขี้ยานออกแฮงเลยจ้ะ
<laughs> คือตีงอยู่เด้อเดี๋ยวนี้พี่
ยินอยู่บ่เห็นปลาซิวลอย
นี่ได้
เห็นปลาซิวลอยอยู่จ้ะ
เห็นอยู่แม่นบ่
เห็นเห็น
แต่ว่ากะทิสิหลายปานใดเนาะเพราะว่าน้ำก็ลดลง
สิน้อยสิหลายปานใดบ่ฮู้จ้ะ
น้ำหน่อยนะครับ
ว่า
ปลาก็หน่อยต้องอู้นั่นนั่นนั่น
อุ๊ ป้า
โอ้
ไอ้บ่กิ๊ก
ตุ่มโยดหลังนี่ครับ ปลาไหนดูหน่อยดิเออนี่ครับ
ไม่ใช่ล้อเล่นวันนี้สวยๆพี่น้อง นึกว่าสิบ่มีปลานี่เนาะ
ปลาใส่งามๆแม่นครับ
ก็ยังมีอยู่จ้ะยังมีหลงเหลืออยู่จ้ะ เป็นปลาขาวเนาะ ปลาขาวกับ ปลากั้ง มาเนี่ยเนาะหลังนี่เนาะคักอยู่เนาะ
คักคักคักอยู่ครับหลังนี่ นึกว่าจะบ่มี
พอได้เฮอยู่ตัวละพี่น้อง
พอได้โอนโตนอยู่เนาะ
พอได้อ่อนต่วนอยู่จ้า พุ่นนะ นึกว่าจะเงียบ
ที่ได้แถมมาอยู่หลังนี่
เฮ้ย
<laughs> นั่น
เฮ้ยคุณกังจะแม่น
ๆโดดดีเนาะ
เฮ้ยโดดนั่นนั่นนั่นอ่ะ
อ้าว คนซ้ายโดดอยู่แล้วไม่ต้องเอาออกเด้อ
อัน นั่น เอาลงแล้วปะปะ
เอาอีกครับหลังหนึ่ง หลุนมาครับหลังนี้
อ่ะที่นี่ปลากังอ่ะ
เห็นเพิ่นจริงๆบ่โอ้ยปลากังก็ดีแล้ว
แนมบ่เห็นนะคะแต่ว่าคือจังตีงนะสิมี คิดว่า นั
นั่
น่ปลากังอีนี้เป็นสิบ
นปลากังหลายตัวอยู่ครับ
แต่ตัวบ่ใหญ่
แต่ตัวบ่ใหญ่
จ้ะ
หลายตัวอยู่ครับมีแต่รุ่นลูกเพิ่น
นี่
รุ่นน้อย
จ้ะ
ตัวใหญ่มีอยู่ตัวหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาสุดยอดอยู่ครับ
กั้งกั้งล้วนๆจ้ะบ่มีปลาซิวปนเลย
<laughs> แต่เพิ่นได้เขาบ่ที่บ่กล้าเขาเด้อ
พวก
รุ่นมกก็มีครับปลากัง
คือจังมีความ
มีความเคลื่อนไหวอีกบ่ ใส่ตื่นๆนะครับ น้ำบ่หลายเอ้าเอ้า
ใส่อินทรีย์หลายแฮง ล้างใส่
ปลากังแท้ๆนี่คันดินเนี่ยนี่
ล้างใส่ตื่นแฮงเลยไอ้
แม่น
อ
โอี้ยปลากังหลายตัวอยู่ครับ
เป็นกั้งจริงๆด้วย หลายจ้ะหลายตัว แต่ตัวบ่ใหญ่จ้ะ
ประกาศใส่มุก <laughs>
ทางนี้พอกิ๊กงัดไว้ไต่คอที่
เป็นจังไดตีงบ่
ยังมา ทิ้งกันแท้ อู้อู้ ทิ้งได้อ่ะทิ้ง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  โอ
โอ้ปลากัง <laughs> ตัวใหญ่แห้งครับนี่
้ย คุณกังไงป้าตุ่มกระขาด
โอ้ยงาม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 
โอ้โหแล้วแต่คุณกังไอ้เอ้ยตุ่มเจ้าขาด
บ่
นี่จ้ะ ไงจ้ะ
ปลาตัวใหญ่เนาะปลากังตัวเนาะ
ไงจ้ะไอ้
นอนกูรู้เลยครับ
ไปนอนเฮียงกันกับปลาไหลเลยจ้ะ อันนี้เกือบจมเนาะ
กับจม แต่ก็ไม่จม
อย่างนี้อย่างนี้
มีบ่
โอ
โอ้ยปลากังใหญ่อีกแล้วครับตัวหนึ่งอีกว่างละตัวอุ้ย
้ ปลากังไงโอ้ ย แต่ว่าตัวขุ่มเลย
ตัวคุ้มแห้งตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่จ้ะ โอ้ยขาดขาดเลยอ่ะ
นี่ครับโอ้ยปลากัง
แพง
ขนาดใหญ่ใส่นี่ก็สุดยอดครับผม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จ้ะ กระเดือดท้อง
<laughs> แถมมาอยู่บ่กระเดือด
คุณน่ะโอ้ยใหญ่มาก
ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่เรื่องอุ้ยเนาะ
พี่ซ้ำ <laughs> ตัวอ้วน คู่กันพอดีเลยครับ ปนสองตัวกินบ่เบิดครับ
แม่นจ้ะ
กันไว้บ่
มีปลาไอ้
อุ้ยมีปลาอยู่เนาะ
เห็นปลาเลยหลังนี้ อุ้ยรอบนี้เห็นปลาไอ้
คุณรอบ่ค่อยเห็นเนาะแถวนี้เนาะ
ซิว จ้า เห็นปลาเห็นปลา
สงสัยสิมีอยู่ดอกครับกันเห็นเนี่ย
เห็นปลา
เอาคุณโอ้โอ้
เห็นปลาจ้า
โอ้ตัวงามครับ
โอ้ยปลาซิวเขา สวยสวยจ้า นั่น นึกว่าสิบ่มีแนวนี้ได้นี่ อืม นี่ปอนหัวออกมาได้อยู่นี่ ตุ่มขาด จ้ะ
ตัวงามเนาะ
จ้ะ อู
โอ้้ โอ้โอ้
อืม จ้ะ
อ้าวอีกหลังนี้ครับผม มีความเคลื่อนไหวหรือไม่
ลุ้นๆค่ะอุ้ย
ดีเลยเนาะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยคืออยู่เด้นี่ครับ
อุ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
อ้า
อุ้ยพ่อกิ๊ก
ตุ่มโยดครับหลังนี่
หลังนี้บ่คาดฝันหมานเกินคาดค่ะปาดไซส์ใหญ่ด้วย
เปิด โอ้
พี่น้อง
ย
หมานอีกแล้วจ้าตุ่มโยดอยู่จ้า
งามครับ แบบงามเลยเนาะ
งามจ้า
แต่ใส่งามๆเลยครับเนี่ย
เนี่ย เอ้ย
ดูนะเฮ้ย
หมานเกินคาดนะหลังนี้นี่
สุดยอดเลยเนาะ
บ่คิดว่าสิยังมีแบบนี้จ้ะพี่น้อง
นี่ครับปลาซิวเขาปลาขาวครับ
จ้ะ
ใส่งามๆใส่ปิ่งนะครับ ปลาดครับ
จ้ะ
อุ้ยงามเลยครับ
ไม่ได้
มีอยู่บ่ เดินทางมาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับผม
เดินทางมาหลังสุดท้ายแล้วจ้า
เฮ้ย
รู้สึกว่าคือยังตุ่มติงอยู่น่ะนะ แต่ก็บ่ฮู้
ตุ่มเตียงมา ถ้าตุ่มเตียงก็มีเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิมีหยังอ่ะจ้ะ
<laughs> ลุ้นกันครับผม
ว่าตุ่มก็บ่ค่อย ปังบ่เที่ยงปานใด
โอ้
ว้าว
ปลากังครับปลากัง
ปลากังจ้าหลังนี้
สองสามนี่ตัวตัวใหญ่ครับผม
แม่นจ้า ปลาซิวก็มีบ่หลายจ้ะ คุณจัง
เอามาเห็นไหมกิ๊ก
ใกล้ๆใกล้ๆน้ำหน่อยค่ะพี่
พอคนมิตรสายโดดถือครับ หลังนี่ นี่ครับ โอ้ตัวงามครับผมโอ้ย นี่ครับผลงานมันนี้ครับผม
จ้า
การหาอยู่หากินเมื่อกี้ครับผม
มันอยู่เนาะไอ้เนาะ
แมนครับผม ผมครับ
เครื่องกระติกเลยจ้ะมาเนี่ย
ปลากัง
นี่จะใส่งามๆจ้ะ นี่ปลาซิวขาวเลย
เอียน แมนครับผม
สรุปผลงานเลยบ่ไอ้
แมนจ้า
<laughs> เพราะว่าเปล่าเนาะ
แมนครับ
เราสิไปส่งของแล้วจ้ะพี่น้องยานบ่ทันโอ
นั่นนะปลากังกับ้ตัวใหญ่ๆใส่งามๆครับผมปลาซิวเขาครับผม
จ้า จ้าสรุปสรุปกันสดๆในในลำหอยเลยจ้ะพี่น้อง ผลงานมันนี้วันที่ยี่สิบแล้วจ้ะกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดจ้า
คิดไปเรื่อยไม่คิด
แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นะมีคลิปหนึ่งนะจ้า สำหรับผลงานมันในวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเนาะจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบคุณครับผม
สำหรับคลิปวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านกันด้วยจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผมขอบคุณครับผม กลับบ้านครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม